สวัสดีครับท่านผู้ ชมทุกท่าน วันนี้ เราก็อยู่ในเกม Toilet Tower Defense นะครับ และเดี๋ยวนี้ตัวนี้ผมเสียอะไรไปบ้าง คิดว่าผมได้มาจากกิจกรรมไหมไม่ ผมเกือบได้แล้วแต่ว่าผมเสียเจ้านี่ เจ้า Toxic ไป เจ้า Toxic ไป2ตัว แล้วก็ซออีก2ตัว แล้วก็เสียกล่องกระต่ายอีกหนึ่งแล้วก็ ก๊อตกล่องของขวัญไปอีก1ตัว จนได้มาเป็นตัวนี้ โคตรยากเลย เราจะมาลองดูในเซิร์ฟนะคะว่าจะมีใคร trade กับเราบ้าง ซึ่ง โคตรคุ้มค่าเลยอะจนแทบจะไม่อยาก trade ต่ออะ ไม่อยากขายต่อสิ ไม่อะ ไอ้เนี่ย Toxic มันจำเป็นจริงๆนะเฮ้ย มันจำเป็นนะ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงดูก่อนว่า quest มีอะไรบ้าง แป๊บนะ หา trade ไปเรื่อยๆดูก่อน เอ้าไม่มี งั้นก็ตัดไปตอน ที่ อยู่ในแมปกันเลย ซึ่งด่านที่เราจะเอามาเนี่ย ก็เป็นด่าน Toilet City แล้วก็โหมด Nightmare ลืมบอกเลย ไม่รู้บอกเองนะ ผ่านโหมด Nightmare โดยใช้แค่ตัวละครแค่4ตัวนี้โอเค จริงมันมีอีกอันนึงนะ เป็นสอง ตัวละคร คือซานต้ากับเจ้า Toxic ก็ผ่านได้เหมือนกัน นะ ก็ผ่านได้เหมือนกันแหละ วางตัวนี้ไปใช่ไหมต่อตัวนี้ไป ถ้าเดี๋ยวเราก็ค่อยจะวางตัวนี้ ไว้สักประมาณ ตรงนี้แล้วกันนะ คือผมลืมบอกเลยว่าผมเปิดคูณ2เงินไว้ด้วย อ่ะวางไป เนี่ยวางไปเลย เนี่ยครับ เนี่ยได้เป็นสภาพแบบนี้แล้วก็หยุด auto skip แป๊บนึง หยุด auto skip ก่อน เอาให้มันจัดการพวกนี้ให้เสร็จก่อน มันจัดการหมดแล้วก็ค่อย โอเคจัดการพวกนี้เสร็จแล้วใช่ไหม ก็ auto skip ไปเลยแล้วเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่ วางเจ้าตัวนี้เลยนะ ไม่ใช่เราต้องวางใน wave ที่7เดี๋ยวตัดไปตอนที่ wave ที่7ในตอนที่จะวางตรงนี้เลยโอเค เดี๋ยวจะตัดไปตอนที่จะวางที่ตัวนี้เลย นะครับ โอเครอสักแป๊บหนึ่ง เงินใกล้ครบละเห็นมาแล้ววางไปเลยตรงนี้ ไม่เป็นไรครับตัวนี้มันก็จะหลุดไปนะ แต่ไม่รู้คนนี้จะหลุดไหมโอเคก็หลุดเหมือนเดิมนะ500เพื่อ ตัวนี้ไม่หลุดเฉยเลย ตอนเล่นครั้งแรกทำไมหลุด ไม่เป็นไรสงสัยเราคงวางเดียวมั้ง อ่ะ อันนี้ไปหนึ่งทีโอเค ที่เหลือนะ ก็ดูไปนะว่าเราสมควรอัพอะไร อ่ะนี่ ตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่า นี่ครับวงมันถึงตรงนี้โดนทีเดียวตายแน่นอนเพราะ damage 500เลือดตัวนี้ก็500แต่ไม่รู้ DPS เท่าไหร่ ลืมไปหนึ่งดูก่อน DPS 1,000ลดทีละ1,000เฮ้ยจะอัพก่อนอัพโอเคอัพขึ้นเลเวลนี้แล้ว ขึ้นเลเวลนี้แล้วเราก็จะไปวางตรงนี้ตัวหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง ใช่ แล้วตัดไปตอนที่ อัพ ตัวนี้ดันเลยนะครับ หยุด auto skip แป๊บหนึ่งหยุดโอเค อ่ะเดี๋ยวเราจะรอก่อนนะเพราะว่า เราจะรอภาพนี้ไว้นะ โอเค แค่นี้แหละ เท่ดี ผ่านหรอกไม่มีอะไรทำ เฮ้ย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 สวยแล้ว สวยแล้วไงล่ะ แต่เพิ่ง skip นะตอนนี้ เฮ้ยลืม วาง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 ก่อนวางก่อนรีบวางรีบวางรีบวางรีบอัพอ่ะไม่นะ เร็ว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  ลืมต้องรีบต้องอัพตรงนี้ด้วยอย่าลืมนะ ตรงนี้ก็สำคัญนะ โอ้เกือบไปแล้วโอ้โห เดฟโบก็ตายแล้วโอเคโอ้ยเกือบไปแล้วเรา โอ้ ตอนนี้ก็เพิ่งอัพไปถึงขั้นนี้ละใกล้ตายละ ดูซานต้าซะก่อนนี่ซานต้าเป็นวงบอยแบนด์เลยอัพไป เดี๋ยวอัพพวกซานต้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปอัพพวกนี้ต่อ คือผมก็ไอนะครับทุกคน แล้วก็จะ ฟาร์มเงินไปยาวแล้วก็อัพยาวๆเลยนะ โอเค ขอตัดไปตอนที่ พวกนี้ ตันนะ คือครับผมลืมบอกเลย เจ้าตัวเนี้ยนะครับมันจะหลับ ง่ายมากๆเหมือนกับเจ้าซิมิเตอร์ท่านทีวีแมนเลยนะ คือเจ้าตัวเนี้ย มันเป็นต้องปลดล็อก tier 50เหมือนกัน แล้วผู้พัฒนาเขาก็บอกว่า มัน อีเวนต์ อีสเตอร์เนี่ยก็เหมือนกับ เรียกว่าไงอ่ะเหมือนกับอีเวนต์คริสต์มาสโดยตรงเลยอ่ะ โคตรเหมือนเลยอ่ะ มันอยู่ tier 50เหมือนกันไง มิเตอร์มันก็หลับ ง่ายใช่ไหมตัวนี้ก็เลยจะต้องหลับง่ายเหมือนกัน ตัวนี้ก็เลยหลับง่ายเหมือนกันไง นั่นแหละ คือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่า ทำไมถึงหลับง่ายจัง โดยทั้งที่จีเตอร์แท่นทีวีแมนมีเกาะนะ แต่มันหลับได้ง่ายไอ้ตัวเนี้ยแต่พอเข้าใจอยู่เพราะว่ามันไม่มีเกาะเลย แต่พอตอนแรกผมเล่นตอนแรกอะ โอ้ในด่านทะเลทรายโอ้โห เลือดฐานเกือบหมดนะ เพราะมันหลับไง พอเอา medic มานี่คือ ชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลย ชีวิตมันง่ายขึ้นเยอะอะ ทีนี้พวกนี้ก็ยังไม่ตันกันเลยสักตัวนะ โอเคน่าจะอีกนานแล้วมั้ง เอาโต้ไปเลย จะได้เร็วๆหน่อยจะได้ทำเวลาเร็วๆหน่อย เพราะตอนนี้ผมรีบมากๆโอ๊ย เฮ้ย เฮ้ย รอไปตอนนี้ก็รอไป ถามว่าจะวางต่อไหมแน่นอนครับ วางต่อ วางไว้ตรงนี้ตัวหนึ่ง วางหน่อยครับพี่ ที่วางไหมเนี่ยโอเค เฮ้ยจะอัพตัวนี้เฮ้ย50อัพไปตันละ เย้ตันตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่งชึบ ผมพยายามสังเกต character นะ ผมงงมากเลย เลเวล3กับเลเวล2มันต่างกันไงผมลืมดูอะที่แท้ ตรงเลนกล้องครับ เลนกล้องมันไม่มีนี่เอง เข้าใจเลย พอรู้นี่คือ ฮะ นี่เราไม่รู้เลยเหรอ คือแบบ ฮะเลยอะ ช่องผมก็จะไม่มี sound effect เพราะว่าผมเพิ่งเป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่ อี ใหญ่ๆแต่ตัว ถ้าช่องนี้ ถึง 50 Subscribe ผมจะ ทำ Q&A แต่ผมยังโพสไม่เป็นนะชอกเล่น ผมจะไม่ทำ Q&A หรอก แต่ผมจะ แค่ทำคลิปนั่นแหละ เพราะว่าไม่รู้ว่า Q&A มันโพสยังไงอ่ะ ผมโพสไม่เป็นนะครับ
ซูชิ
มันไม่จะมีบ่อยโพสแต่มันก็มีให้ทำอะไรก็ไม่รู้ผมก็แบบไม่โพสนะ ใช่ผมไม่โพสแล้ว โอ้คลิปน่าจะยาวมากเลย น่าดูเลยนะเนี่ย เพราะผมเล่นโคตรนาน ผมเล่นโคตรนานเลยนะ นานแค่ไหนเหรอ 20 กว่านาที ไม่ถึง 20 นาทีมั้ยถึงนี่มั้ย แต่ว่า ดูดิ เลือด มันดิ เลือดไหลเป็นน้ำเลย นี่เป็นน้ำเล็กๆก็เถอะ แล้วก็ พอมาถึงวงนี้คือแตกแน่นอน เดี๋ยวเราจะอัพให้หมดเลยตันนะ แล้วเราก็จะวาง ตรงนี้อีกตัวหนึ่งตรงนี้ ไปวางไป ได้ละ แล้วก็วางไปอีกตัวหนึ่งตรงนี้ นี่ครับจะได้ครบ15ตัวนะ ไม่มีอะไรหรอก อยากให้มันครบ15ตัวก็พอละ เพราะมันน่าจะง่ายมั้ง ไอ้ตันไป2ตัวแล้วเดี๋ยวจัดตัวนี้ต่อเลย เก็บเงินไปเรื่อยๆนะ เก็บเงินไปเรื่อยๆ เยอะได้ไงที่มันเป็นธนูเป็นแบบ ยิงทะลุด้วย ถือว่าดี ดีมากๆเลย ยังมี AOE ด้วยแต่ในนี้มี AOE ด้วย ก็ดี <coughs> ผมก็ไอหน่อยนะครับผมก็มีไอด้วย มีหน่อยอ่ะ ไอเลยอ่ะ อัพไป แล้วเหมือนผมจะเน้นสวยใช่ไหม ไม่ ผมเน้นมีประโยชน์ครับ ถ้าผมเน้นมีประโยชน์มากถึงแม้มันจะดูเหมือนสวยก็เถอะ แต่ถ้าเข้ามาในวงนี้เมื่อไหร่อ่ะ เข้ามาถึงขีดเนี้ยโดนละลาย HP แน่นอนโดนละลาย HP ไอ้กี่ตัวตนเหลืออีกอ้าวใช่ไหมให้หนึ่งกี่ตัวเนี่ยอันนี้ตันแล้วอันนี้ยังอันนี้ตันแล้ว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 โอ้เหลือตัวเดียวเอง น่าจะ ได้แล้วล่ะ น่าจะใกล้ผ่านแล้วมั้ง ผมลืมนับเลย ไม่รู้จะใช้เท่าไหร่ไม่เป็นไร ขี้เกียจนับเดี๋ยวไปหาในเครื่องคิดเลขแทนแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราใช้ประมาณสัก30,000ปะสัก20,000 20,000ต้นๆอ่ะ เราใช้สักประมาณ20,000นะมั้ง เดี๋ยว ขอให้ซานต้าทิ้งไหม แล้วก่อน ให้25,500 25,500แล้วโอเคมาวางเลย30,000เลยเหรอ30,000ก็เยอะไป30,000มันก็เยอะเกิน อ่ะนี่ประมาณนี้นะครับเนี่ยทุกคน โดนละลาย HP แน่นอน เข้ามาวงนี้ไม่ทันเท่าไหร่หรอกไม่ทันถึงนาทีครับ โดนละลาย HP แน่นอน โอ้โหดูเลือดโอ้โหเลือดไหลเป็นน้ำเลยโอเคมา วางตรงนี้ต่ออีกตัวหนึ่ง เอาไปเอาไปเอาไป25,000นะ จะเอาซานต้ามาวางไว้ตรงนี้เท่ๆเลย ยังไงก็เน้นให้แล้วเน้นสวย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันขัดแย้งกับตอนแรกจังเลย ก็ขัดแย้งกับตอนแรกเลยอะ มาวางไว้ตรงนี้จะวางไว้วางไว้เอาไปเอาไป เอาไปเอาไป เอาไป นี่เท่ๆอย่างนี้เลย เป็นไงเฮ้ไหม ทำเพื่อ อะไรเนี่ย วางไป ถึง50,000ไหมถึงละ ถึง50,000แล้วก็ วางแล้วก็อัพไปเรียบร้อย อ๋อนี่มันแสงอะไรกันเนี่ย แล้วเรามาดูกันโอ้19 นาที ดูว่าเกมไว เอ้าโอ้ยสุดแรกที่ผมเล่นในแม่มานะ เย้ นี่แหละครับ คือ วิธี ผ่านด่าน 100% โดยที่เลือดฐานไม่ลดแม้แต่1อัน โอเค แล้วผมซื้อ ตัวนี้มาในราคาเท่าไหร่นะ มันแหลก เร็ว ตัวสิโอเคถามผมซื้อตัวนี้มาในราคาเท่าไหร่ บอกได้เลยว่า ประมาณ300ไม่ใช่ดิ299อ่ะนั่นแหละ299ผมขายตัวนี้ในราคา50เพชรอ่ะ อันนี้สองตัว50แล้วเพชรที่เหลือผมหายไปไหนหมด แน่นอนครับ ไม่รู้จำไม่ได้ เราไปซื้ออะไรบ้างก็ไม่รู้ แต่ที่รู้เลยคือ เราไปซื้อกอตลี่ด้วยซื้อกอตลี่แล้วก็ไปขาย จริงผมเสียซอไปเพราะว่าซื้อกอตลี่นี่แหละ ซื้อกอตลี่เสร็จแล้วไป เฮ้ย ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ด้วย มา นี่มีคาตานะ เดี๋ยว ลืม เกลือล้วนๆเลยครับทุกคน เกลือล้วนๆเลย ลืมเลย100ตัวเลยเนี่ย แป๊บนะ ทำ3ตัวแล้ว มาไปสามารถ10 ยูนิตอ่ะเอามาให้ แล้วเราจะลองไปดูครับตัดไปตอนที่อยู่ในตลาดเลยก็แล้วกัน